สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ B-MED Channel อีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้นุ้ยมีสินค้าดีๆมาแนะนำค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นกระเป๋าน้ำร้อนนะคะ กระเป๋าเก็บน้ำร้อนนั่นเองนะคะ ใช้เพื่อบรรเทาอาการปวดเมื่อยค่ะ เพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกายนะคะ วิธีการก็คือให้ใส่น้ำนะคะ ที่ไม่เดือดจัดเกินกว่า เจ็ดสิบ องศาเซลเซียสนะคะ เปิดจุกจะอยู่ตรงนี้นะคะ ตัวจุก หมุนจุกนะคะ จุกสีขาวจะอยู่แบบนี้นะคะ อ่า แล้วเราก็ใส่น้ำนะคะ ให้น้ำอยู่ในปริมาณ สองในสาม ของตัวกระเป๋าก็พอนะคะ ประมาณนี้ก็พอค่ะ แนะนำว่าไม่ควรจะใส่เต็มนะคะ เพราะน้ำจะกระฉอกออกนะคะ เมื่อใส่น้ำเสร็จแล้วให้ปิดฝาให้สนิทค่ะ แล้วก็เอาไปประคบตรงบริเวณที่เราต้องการนะคะ ห้ามใช้ในบริเวณที่เป็นแผลเปิดนะคะ หลังการใช้งานนะคะ ให้เทน้ำนะคะ เปิดจุกน้ำ แล้วก็ให้เทน้ำนะคะ ออกให้หมดนะคะ แล้วก็คว่ำนะคะ คว่ำกระเป๋าลงนะคะ จะมีรูอยู่ตรงนี้นะคะ อ่า สามารถคว่ำไว้นะคะ เพื่อที่จะให้มันแห้งนะคะ แล้วเราก็จะเอาไปใช้งานในครั้งต่อไปได้ค่ะ คำเตือนนะคะ ควรตากไว้ในที่ร่มค่ะ ไม่ควรตากที่แดดจัดนะคะ แล้วก็เก็บให้พ้นมือเด็กนะคะ ค่ะ สำหรับกระเป๋าน้ำร้อนนะคะ มีจำหน่ายที่ B-MED Shop ทุกสาขาทั่วประเทศค่ะ หรือจะสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้นะคะ เพียงสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ B-MED Channel ของเราด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สมใจถึงใจ รับรู้ด้วยการให้ สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กๆ แลกรอยยิ้มที่สดใส มีคุณค่าทั้งจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน